อุ๊ย แล้วเราก็มาเจอ ใครคะ โอ้เป็นแมวรักธรรมชาติมากเลย นี่ไงคะ ดอกอะไรคะลำโพง หนู ดูอะไรคะลูก อะไรอยู่บนต้นไม้คะ ให้แม่ดูด้วย งูเปล่าลูก งูฉกเปล่า ตัวอะไรอยู่บนต้นไม้คะลูก โอเลี้ยงตัวอะไรอยู่บนต้นไม้คะ อ๋อตัวอะไรอยู่บนนู้นคะ ให้แม่ดูด้วยได้ไหม เอาลำโพงไหมคะลูก ฉันมีดอกไม้มาฝาก โอเลี้ยงหาแม่มา ไปปะขึ้นปะ ขึ้นบนนู้นปะ อะไรอยู่บนนี้ลูก งูอยากจะขึ้นบนนี้เหรอ โอเลี้ยงจะขึ้นบนนี้เหรอคะ ให้แม่จับได้ไหมอ่ะ อุ้ยโอเลี้ยงมีอันนี้ด้วยจ๋า จ๋าอะไรอยู่บนนั้นนะคะลูกโอ้ อะไรอยู่บนนั้นคะ <laughs> เอาดอกไม้ไหม โอเลี้ยงอยู่กับธรรมชาติเนาะ ขอแม่เอาดอกไม้ได้ไหมคะ <laughs> นิ่ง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  โอเลี้ยงจะเอาอะไรอะลูก แม่ไม่มีขนมซองมาให้ลูกเลย <laughs> หนูชื่ออะไรคะ โอเลี้ยงค่ะ หนูมีอะไรคะมีไข่ <laughs> แมวธรรมชาตินะเนี่ยหนู ธรรมชาติปะลูก อีแม่มันเป็น คนธรรมชาติลงโทษเนี่ยลูก ไอ้หนูเป็นแมวอะไรลูก แม่อุ้มได้ไหมคะ <laughs> ไอ้หนูแมวอะไรลูก แมวกวนจ้า <laughs> นึกว่าแมวนินจาอุ้มได้ไหมอ่ะ ดูจิตรงนี้มีอะไรไม่รู้พี่หญิงมาดูจิ <laughs> แม่กัดแม่นะ กัดแม่เปล่ามดแดงไฟหน่อยลูก มดแดงไฟมันจะกัด อันนี้หนูแล้วเนี่ยตะปูหนูอ่ะ อืมหนูเป็นแมวบ้านไหนเนี่ยแมวปั๊มเหรอแมวเจ้าของปั๊มเหรออืม โอ้โห <laughs> กิ้งทีตก ตกเลนเลย นี่ มดแดงไฟมันจะกัดกระปูหนูแล้วนะ อันนี้มันเห็บหนูหรือว่าอะไรนะลูกอุ้ยมดแดงไฟมาแล้วลูกไปหนีมดแดงไฟกันเถอะ อุ้มแม่งเลยมดแดงไฟมาละ <laughs> อาจจะขึ้นเหรอไป
ไปเดี๋ยวลงไม่ได้
อ่ะแม่เดี๋ยวแม่เรียกปอเต๊ตึง <laughs> เราจะเอาตะดิ่งเนี่ยลูกอ่ะเนี่ยกระดิ่งเนี่ย อ่ะหนูแตะกระดิ่งก่อน นี่ไงพี่เดงแปะกระดิ่งแล้ว อ่า <laughs> กลัวเหรอลูกอ่ะ กลัวกลัวค่ะ กลัวค่ะ <laughs> ไม่ให้อุ้มเหรอคะ ไม่ให้อุ้มค่ะอ่าไม่ให้อุ้มก็ไป <laughs> ไม่ให้อุ้มด้วย บ้านแม่มีลูกสาวนะไปหาลูกสาวแม่ไหม ไปหาน้องเบอร์ไหม อันนี้มีโบตกเนี่ย ดูดูสิโบตกหลังมีโบตกน่ะ <laughs> หนูมีโบตกด้วยนะคะพี่หนิง อือหือก็ได้ด่างนี้นะ ลูกก็ได้ด่างนี้นะ นี่เอานี้ปัดปัดอันนั้นได้ลูกมดแดงไฟมดดำ มดเอ็กบีหนึ่งวีสองเนี่ยเต็มหมดอะลูก
ใน ใต้เบาะรถมีหนมแมวเลีย
มีปะนี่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  โอ้นี่หนมแมวเลียเอาไหมมา กินเป็นปะเนี่ยลูก อ่ะ อ้าว จิจิจิ โอ้โอ้โอ้ <laughs> สัมพันธภาพ
ใครเจอเราคนนั้นโชคดีจะได้หนมแมวเลียฟรีหนึ่งซอง
นี่สโลแกน ขนมแมวเรียเรียได้ทุกที่แต่ต้องมีแมว <laughs> ใช่ไหม
ใจเนี้ย
ขนมแมวเรีย เรียได้ทุกที่แต่ต้องมีแมวโอ้ย โอ้กินเป็นปะ <laughs> ก็แดงไฟ
ไอ้ป้อมเร็วเกินนะ
ไม่ใช่
สำลักน้ำ
อ๋ออ่ะค่อยๆลูกลูกบ้านแม่กินอย่างหวบหาบอย่างเงี้ยลูกแม่ขอโทษ หนูก็จะสำลักนะคะลูกนะอันนั้นให้มดแดงไฟมันกินไปค่ะลูกเนาะ อืมเก่งอ่ะ อ่า ขนมแมวเรีย โอ้ยเดี๋ยว <laughs> จับไว้ก่อน อ่าเดี๋ยวเอาดอกไม้ประกอบด้วย อ่าคนเขากินขนมก็ต้องมีดอกไม้ประกอบอ่ะ หนึ่งสองสามไป โอ้ยยังไงนะลูก หัวทิ่มไปแล้วแม่ <laughs> กินแบบเรียบร้อยว่ะ ทำไมลูกเรียบร้อยจัง ลูกกินเป็นหรือเปล่า อ่ะ แม่บีบเร็วเกินเนาะลูกก็จะกินไม่ได้นะคะ จะถ่ายตรงนี้ค่ะมันจะเจอพุง <laughs> มาค่ะ เอาล่ะ ไม่เอาแล้วเหรอ อ้าว